เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
16 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายกรัฐมนตรีนะคะขอบคุณชาวภูเก็ตและชาวสมุยให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะพร้อมกับยืนยันพร้อมรับฟังความคิดเห็นของทุกคนคุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางรายงานค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวภายหลังการประชุมครม.สัญจรจังหวัดภูเก็ตว่าสิ่งสำคัญวันนี้จะทำอย่างไรให้ธุรกิจที่ไม่ใช่การท่องเที่ยวอย่างเดียวอยู่ได้และมีเงินหมุนเวียนในระบบขณะที่มาตรการของรัฐบาลทั้งโครงการคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้รับความนิยมซึ่งรัฐบาลมีงบประมาณเหลืออยู่จึงจะต้องดูว่าจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอย่างไรได้บ้างซึ่งในระยะต่อไปอาจจะมีภาคเอกชนภาคธุรกิจสถานประกอบการสายการบินเข้ามาร่วมในโครงการเหล่านี้ได้หรือไม่เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้ท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้นทางนี้มั่นใจในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยที่ได้ทำดีมากแต่ยังประมาทไม่ได้พร้อมยืนยันว่ารับฟังความคิดเห็นทุกคนทุกพวกทุกฝ่ายแต่จำเป็นต้องใช้กลไกในการบริหารงานปกติของรัฐบาลและรัฐสภาในการแก้ไขปัญหาซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกรัฐบาลยึดมั่นอาศัยความยุติธรรมก้าวล่วงซึ่งกันและกันไม่ได้ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนในประเทศด้วยอย่างไรก็ตามขอขอบคุณประชาชนในพื้นที่ภูเก็ตและสมุยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนภาคใต้ซึ่งได้เห็นถึงความรักชาติความรักสามัคคีรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่แสดงออกมาทำให้ตนเองรู้สึกตื้นตันใจกับการแสดงออกของประชาชนรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่มีเจตนาให้ประเทศชาติปลอดภัยแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเองเพราะทุกอย่างต้องเริ่มต้นด้วยความสงบเรียบร้อยเริ่มต้นด้วยสิ่งที่ถูกต้องมีวัฒนธรรมมีอัตลักษณ์ซึ่งจะทำให้ประเทศชาติเข้มแข็งต่อไปในอนาคตน้ำอ้อยขอเขียนกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากจังหวัดภูเก็ตค่ะ
วิษณุนะคะโยนถามจุรินทร์ปมประธานสภาจะเชิญให้อดีตนายกรัฐมนตรีร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาจะให้อดีตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์หาทางออกให้กับประเทศเขาว่าตนไม่ทราบเรื่อง เรื่องนี้ให้ถามนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะส่วนที่มีกระแสข่าวว่าแกนนำคณะราษฎรเตรียมทำเรื่องขอลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตามขั้นตอนกฎหมายสามารถทำได้หรือไม่นั้นนายวิษณุถามกลับสื่อนะคะว่าอะไรคือลี้ภัยซึ่งตนไม่ทราบว่าลี้ภัยคืออะไร โดยคนทั่วไปไม่สามารถลี้ภัยได้เนื่องจากไม่มีภัยค่ะคำว่าลี้ภัยนะคะเป็นภาษาพูดแปลภาษากฎหมายก็คือกรณีที่เกิดอันตรายขึ้นมาแล้วขอลี้ภัยค่ะก็คือต้องมีเหตุเกิดขึ้นเหมือนกับแกนนำม็อบที่ฮ่องกงและทั่วไปคือต้องเป็นภัยทางการเมืองซึ่งการเมืองถ้าไปแล้วขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเขาจะไม่ส่งให้ค่ะ ปิดท้ายที่ครม.นะคะอนุมัติต่อประกันรายได้ข้าวและยางพาราปี 2 วงเงิน 61,000 ล้านบาทราคาเท่ากับโครงการเดิมค่ะ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดภูเก็ตนะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่าคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติดำเนินการมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและยางพารา วงเงินรวมทั้งสิ้น 61,900.82 ล้านบาทสำหรับสินค้าข้าววงเงินรวม 51,858 ล้านบาทค่ะโดยโครงการประกันรายได้ปี 2 นะคะกำหนดราคาและปริมาณประกันรายได้เกษตรกรเช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนพฤษภาคม 2564 ค่ะด้านเกษตรกรชาวสวนยางในโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางปี 2 นะคะได้รับการอนุมัติเช่นกันค่ะระยะเวลาดำเนินการเดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 แต่ระหว่างนี้นะคะยางพาราราคาดีดตัวสูงขึ้นทะลุรายได้ที่ประกันไว้สร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมากแต่โครงการประกันรายได้เกษตรกรก็อยากเดินหน้าเพื่อที่จะเป็นหลักประกันนะคะว่าถ้าราคาตกลงมาเกษตรกรก็จะอยู่ได้โดยการประกันรายได้ที่ได้รับการอนุมัตินี้ค่ะ จบการเสนอข่าว 16:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.